นี่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปกนะครับ ผมได้โทรไปที่สปกจังหวัดนะครับ จังหวัดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะลองสอบถามดูว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับการให้ที่ดินสปกเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อผู้ถือครองที่ดินสปกนะครับ วันนี้นะครับเอก Property Man นะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการที่ผมโทรไปวันนี้เนี่ยได้รับคำตอบยังไงบ้างนะครับ เคสมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าคุณอาเนี่ย เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วมีครอบครัวมีสามีแต่ไม่มีลูกนะครับ แล้ว อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคุณอาผู้ชายเนี่ยเสีย ซึ่งคุณอาผู้ชายเนี่ยมีที่ดินสปกนะครับ มีที่ดินสปกแล้วเป็นชื่อของคุณอาผู้ชายคนเดียวเลยนะครับ แล้วคุณอาผู้หญิงก็มีที่ดินสปกเป็นชื่อของคุณอาผู้หญิงเลยแยกจากกันนะครับ แต่คุณอาผู้หญิงกับคุณอาผู้ชายเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันนะครับ อยู่มาวันหนึ่งคุณอาผู้ชายเสียนะครับ เพราะฉะนั้น คุณอาผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นจดทะเบียนสมรสเนี่ยเสียแล้ว ตามหลักแล้วเนี่ยสปกก็จะให้ คุณอาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยครับไปยื่นใบมรณบัตรเนี่ยแล้วก็ยื่นหลักฐานเพื่อที่จะขอรับ สิทธิ์จากสามีนะครับจากคุณอาผู้ชายเนี่ยมาเป็นของตัวเองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำแบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยที่ผมสอบถามเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่จะประกาศเนี่ยประมาณ30วันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำสารระบบนู่นนี่นั่นอีกประมาณ30วันนะครับเพื่อที่จะส่งไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบว่ามีที่ดินอะไรตรงไหนตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยครับให้หน่วยงานท้องถิ่นสำนักงานที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รวบรวมนะครับแล้วก็มีประกาศอีกรอบนึงอีก30วันนะครับ ผมได้ยินข้อมูลมาแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงหรือว่า วิธีการทำงานแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ผมขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับว่าข้อมูลนี้ผมได้มานะครับแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ย เคสนี้คุณอาผู้หญิงเนี่ยต้องการที่จะยกที่ดินของตัวเองที่เป็นชื่อของคุณอาผู้หญิงเนี่ยยกให้กับหลานนะครับหลานแท้ๆเลยซึ่งตามกติกาตามเงื่อนไขเนี่ยสามารถยกให้ได้ แต่มีปัญหาอยู่ว่า เจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าถ้าคุณอาเนี่ยยกที่สปกแปลงนี้แปลงที่เป็นชื่อของคุณอาเลยเนี่ยยกให้หลาน คุณอาไม่สามารถที่จะ รับ การโอน หรือการรับสิทธิ์ต่อจากสามีซึ่งเสียชีวิตซึ่งเป็นที่ดินของสามีเป็นที่ดินสปกจากของสามีเนี่ยมาเป็นชื่อคุณอาได้ต้องรอระยะเวลา5ปีนะครับถึงจะยกได้นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราสละสิทธิ์ในการใช้ที่ดินสปกแล้ว สละสิทธิ์นั้นจะสละสิทธิ์ให้หลานให้ทายาทให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถที่จะสละสิทธิ์ได้ แล้วก็ไปทำการสละสิทธิ์ที่สปกแล้วก็ผู้รับสิทธิ์ใหม่ซึ่งเป็นหลานเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอออกโฉนดได้เลยโดยนับอายุ การถือครองการใช้ประโยชน์เนี่ยต่อได้เลยนะครับแต่เคสนี้มันไม่เหมือนปกติคือว่า ต้องการยกที่ของตัวเองที่เป็นชื่อของตัวเองเนี่ยที่ดินสปกเนี่ยให้กับหลานนะครับเพื่อไปทำประโยชน์ท ไปทำประโยชน์ทางการเกษตรต่อ แต่ตัวเองต้องการที่จะรับมรดกหรือรับสิทธิ์การครอบครองหรือใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.ซึ่งเป็นชื่อของสามีคืออาผู้ชายเนี่ยมาเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ยคุณอาผู้หญิงเนี่ยจะต้องไปดำเนินการขอรับสิทธิ์ ในสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับต่อจากคู่สมรสนะครับซึ่งไม่มีบุตรนะครับกรณีนี้ทั้งผู้อาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสมรสกันแล้วไม่มีบุตรนะครับแล้ว อาผู้หญิงเนี่ยจะต้องดำเนินการตรงนี้ให้เสร็จก่อนหลังจากนั้นเมื่ออาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นของตัวเองเปลี่ยนชื่อของอาผู้ชายที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นชื่อของอาผู้หญิงแล้วเนี่ย ถ้ามีชื่อในเอกสารสปก.เนี่ย2ชุดนะครับ2ชุด2ใบ2แปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาสามารถที่จะแบ่งแปลงใดแปลงหนึ่งเนี่ยให้กับหลานของตัวเองเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าอาเนี่ยดันทะเลอทะล่าไม่สอบถามไม่มีข้อมูลเนี่ยอาดันไปยกให้กับหลานก่อนของตัวเองแล้วไปขอรับ เอกสารสิทธิ์สปก.จาก สามีซึ่งเสียชีวิตไปแล้วไปขอเปลี่ยนอย่างแบบนี้เนี่ยครับ อาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาอีก5ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าใครก็ตามนะครับที่เข้าข่ายในกรณีที่ผมยกตัวอย่างมาในเคสนี้นะครับ ท่านจะต้องดำเนินการให้ถูกขั้นตอนนะครับคือไปรับ การให้มาก่อนไปรับสิทธิ์ของตัวเองที่ตัวเองได้รับมรดกในฐานะทายาทในฐานะคู่สมรสรับมาให้เสร็จก่อนครับรับมาแล้วเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน50ไร่จะเป็นกี่แปลงก็ตามนะครับแล้วตัวเองถึงค่อยมายกต่อให้กับลูกให้หลานใครฟังคลิปนี้แล้วนะครับรบกวนช่วยแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีที่ดินสปก.นะครับเพื่อที่จะได้ไปดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าทำผิดนะครับขั้นตอนผิด เงื่อนไขนะครับท่านจะไม่สามารถที่จะไปรับโอนสิทธิ์จาก สามีหรือจากอาผู้ชายที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยได้นะครับถ้าจะได้ก็ต้องรอ5ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมโทรไปสอบถามมาวันนี้เนี่ย อันนี้ถ้าใครทำตามแบบนี้เนี่ยรับรองว่าทุกอย่างจะไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้เวลาประมาณ90วันอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับทุกคนที่สามารถที่จะนำไปใช้นำไปปฏิบัตินะครับเพราะผมเชื่อว่าการที่จะขอรับที่ดินสปก.อะไรทำนองนี้เนี่ยในประเทศนี้มีตั้งหลายล้านรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีกรณีแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็กรณีแบบนี้ก็สามารถเทียบเคียงนะครับในการที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆตามที่ผมกล่าวนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่มีที่ดินสปก.ต่างๆเนี่ยได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตรงนี้ไปนะครับแล้วถ้าไม่ชัวร์นะครับโทรไปถามที่สปก.ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วขอให้ดำเนินการราบรื่นนะครับในวันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ